นะครับ
เชิญเชิญเชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับ เชิญเชิญเชิญ
ครับเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ด้านหลังนะ
มาครับท่านรองครับเชิญเลยครับ
ครับเดี๋ยวจากพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเราจะมี วี ที อาร์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของวันสื่อมวลชนด้วยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับผม
ระวังนางแบบจะชนนะฮะ ครับ สำหรับสำหรับท่านที่กำลังเดินผ่านมานะครับชุดสีฟ้านะครับ ส่งโดยสำนักงานธกสจังหวัดชุมพรนะครับท่านผอ.มานพคำปรุงเองนะครับวันนี้ ขออภัยสำหรับบางท่านที่ผมจำชื่อไม่ได้นะ คนนี้มาจากอสมทชุมพรนะครับระวังสะดุดพรมนะฮะ คุณเก๋นะครับแต่งตัวตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วฮะ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับอันนี้พวกเดียวกับผมนะฮะ หนึ่งท่านนะครับคนนี้มาจากภาคภาคสี่นะครับมากับสีม่วงนะฮะพี่สาวนุ้ยวิลาวันเพชรแก้วครับ ขออภัยสำหรับบางท่านที่ผมไม่รู้จักนะฮะ ตอนนี้นะครับจากร่วมด้วยช่วยกันร้อยหนึ่งนะครับดีเจนุ่นนะฮะ
เพราะวัดนี้นะครับมีเป็นครั้งแรกนะฮะนางแบบเตรียมตัวมานานมากนะครับเรามีดอกไม้จำหน่ายนะครับคุณเจอรี่ครับ ร่วมสมทบทุนด้วยการซื้อดอกไม้นะครับให้กับนางแบบนะครับ รายได้จากการขายดอกไม้ครั้งนี้ก็ มอบให้กับทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดชุมพรนะครับ
นะดอกไม้ดอกละห้าบาทสิบบาทนะครับแล้วแต่ครับ
ดอกละและแต่ท่านจะกรุณานะครับสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งพันบาทได้ทั้งนั้นนะครับ
น้องโอครับ
หน่วยงานไหนส่งมานะคุณหนึ่ง
น้องโอฮะ
ครับ
โอ้โห สีสันวันสื่อมวลชนเนี่ยช่วยแต่ว่าไงนะ ตอนตอนนี้นางแบบจำไม่ได้แล้ว นะฮะ ที่จริงแล้วมันเหมือนกับป่าไหม
เอาถึงขนาดว่าคุณไม่กล้าออกมาเลยใช่ไหม
ไม่กล้าออกเลยครับ
ทราบว่ามีการแต่งตัวกันนานมากนะครับแต่ละท่านเนี่ยเหมือนคุณแอนนะฮะชุดสีฟ้าได้แต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานนะฮะทราบว่าเมื่อคืนนอนไม่ได้นะครับพุงมันค้ำ <laughs> นะพี่ต่อนุ้ยบอกพี่ไข่นุ้ยนะครับบอกว่าสวยทั้งเพลเลยนะครับ
โอ้ อันนี้มาไกลจากสปปสายบุรี
ครับ
อ่ะ
รายได้จากการขายดอกไม้นะครับสมทบทุน
หลายท่านอยากจะรู้อยากจะทราบ ว่าแต่ละท่านเนี่ยเป็นอะไรมาจากไหนนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ
ครับ
คุณคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งเคยเห็นงูเขียวไหมฮะ
ครับ ฮะ
เคยเห็นงูเขียวไหมฮะ
มันมีหางไหมด้วย
งูเขียวเวลาครับอ่า
เป็นไงฮะ
ครับท่านผอมนพมานพนะฮะจากธกสนะครับ
ครับ
จะไม่ยอมให้ลูกน้องตัวเองแพ้เป็นอันขาดในค่ำคืนนี้นะครับ
ไม่ได้นะฮะไม่ได้ ครับท่านรองบอกว่าไม่ยอมนะฮะอ่ะนะครับหมดหรือยังดอกไม้ หมดหรือยังครับถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเวียนไปใหม่ <laughs> อีกรอบหนึ่ง
ครับโอ้นะครับท่านนายพล
เดี๋ยวจะมา
ท่านนายพลบอกว่าให้เงินนะฮะโอ้นะครับพี่สานุ้ยนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ โอ้ แล้วพี่ทองนะฮะ
ครับ
โอ้
คือดูแล้วไม่มีการเชียร์ใครเป็นพิเศษนะครับคุณหนึ่งนะฮะไม่มีการเชียร์ใครเป็นพิเศษให้ทุกคน
เสมอกันนะฮะเท่าเท่ากันนะครับ
ครับ
คะแนนนี่อาจจะเท่ากันแต่น้ำหนักนี่ต่างกันแน่นะฮะ ก็แต่งตัวตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะ มานี่เห็นบอกอย่างคุณเก๋เนี่ย มีหิ้วรองเท้าวิ่งด้วย
ครับ
อ่ะและใครต้องการที่จะมอบเป็นกำลังใจเชิญนะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวครับ
เงินจ่ายได้นะฮะ
ครับระวังหลุดสายไม้นะครับคุณเรื่อง
ครับ เอาใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะคือจริงแล้วเขาเขาจะมีในเรื่องของการแสดงนะฮะแต่บังเอิญว่าเขาบอกเดี๋ยวขอซาวนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมได้ลงนะผมกลัวครับ
ฮะ เอาขอขอทีมงานนะมารับดอกไม้ด้วยนะครับมานับจำนวน
ตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่ดอกไม้ครับคุณหนึ่งครับ
ครับ เอาด้านล่างหมดหรือยังครับด้านล่างหมดหรือยังฮะ
ของใครของมันครับให้ดีนะฮะ
ครับ ถ้าใครต้องการที่จะมอบเดี๋ยวเราจะเวียนไปให้ใหม่นะฮะอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ แหมทุ่มทุนเลยครับเอาอย่างไรครับได้กับยี่สิบแล้วนะฮะตอนนี้
เอาครับ ท่านท่านผู้กำกับครับท่านให้คนไหนครับ
เที่ยวแพ้เลย
รู้จะซื้อดอกไม้ ครับผม ท่านวิมลพิทักษ์บุรพานะครับสพเมืองชุมพร
โอ้โหให้รุ่นเดียวกันให้แค่ร้อยเดียวเนี่ยนะ เอาเอาแล้วหมดหรือยังครับ อย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งเงียบเพลงต่อไป ยังไม่หมดครับ
ขอบคุณท่าน วิมลพิทักษ์บุรพาด้วยนะครับ
ด้านหน้าตรงตรงกลางเนี่ยตรงกลางเป็นเป็นชีวิตนะครับ
จริงๆแล้วนางแบบเหล่านี้นะครับจะเห็นไมค์ไม่ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ยอม
ครับ ฮะ
ระวังนะครับคุณแอนครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นการแสดงของอ่าพี่พี่คาวบอยนะครับซึ่งวันนี้เตรียมการแสดง
เราในนามของ ชมรมคาวบอยชุมพรนะครับ ท่านแรกสุภาพสตรีนะครับ พี่หญิงนะครับ พอสมควรนะครับหมู่บ้านก็สมาร์ทมาก แล้วก็ทีมงาน สุภาพบุรุษนะครับ นำทีมโดยคุณชาน้อย ขอพื้นที่เลย นี่หัวหน้าทีมโชว์นะครับคุณชาน้อย
ครับ ครับคนที่มีลูกนะครับรบกวนอย่าให้ลูกออกมาด้านนอกนะครับ คนที่พาลูกมาด้วยครับเอาลูกไว้ด้านในนะครับ
มันยาวอีกขอให้สั้น
เดี๋ยวจะเผลอแป๊บเดียวโอ้โหลูกตั้นหายหายนะครับ ครับอันนี้อันนี้ของแท้ครับของแท้
สนใจ
ครับโดยเฉพาะคนนี้เป็นคนที่เก็บกดมากที่สุดครับ
สนใจจะฝึก ได้นะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ดอกที่หนึ่งครับดอกที่หนึ่งหายไป อ่าครับ
นี่เป็นความแม่นยำนะครับ
ปกติอาชีพหลักครับจะมีหน้าที่ตัดกระจกครับ วันนี้อ่าชอบสั้นๆครับ
ยาวเลยมันยาวอีก
สังเกตดูนะครับจะมีเฉพาะหน้าใหม่ๆเท่านั้นเพราะหน้าเก่าๆจมูกหายไปหลายคนแล้ว
ผู้กล้าของเราน้องเกมนะครับน้องเกมผู้กล้า
ครับครั้งที่หนึ่งพลาดครับ ครั้งที่สองก็เต็มๆอ่าปรบมือด้วยครับ
วัดระยะ วัดระยะก่อนครับ
วันนี้มาเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใครสนใจคิดว่าทำได้เดี๋ยวลองลองเล่นดูนะฮะ
ไม่ธรรมดาครับไม่ไม่ธรรมดาครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ ปกติเราก็คาวบอย เราต้องใช้พื้นที่นิดนึงครับ กระโดดเข้าแล้วก็กระโดดออกนะครับ ทุกครั้งที่เราไปเยือนต่างจังหวัด เราก็มีทีมโชว์ทีมของเรา ได้สร้างสีสันให้กับงานนะครับ ท่านเทวดากลุ่มกบฏการสายระบบการสาย กว่าจะได้อย่างนี้หลายปีนะครับ ไอโยนโยนหลังรับหน้านี่ยังง่ายครับ ด้วยจังหวะด้วยลีลาและน้ำหนักนะครับมันต้อง
นี่คือความสามารถของพี่
การตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชน นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับท่านคงสงสัยนะครับว่าให้ผมขึ้นมากล่าวอะไรเพราะไม่ได้บอกนะครับแต่ก็จะกล่าวณที่นี้ว่าที่ขึ้นมากล่าวครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขอบคุณ สื่อมวลชนโดยเฉพาะ นายกสมาคมสื่อมวลชนของจังหวัดชุมพรคือพี่อภัยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า หน่วยงาน หน่วยงานสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดชุมพรได้ตั้งขึ้นมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็ ทีนี้วิธีการได้มาของคณะกรรมการส่วนคนละสามท่าน กระบวนการสรรหาครั้งแรกนั้นก็ จะต้องตัวแทนแต่ละคนนั้นมีการแสดงวิสัยทัศน์กรรมการเก้าคนก็
คุณแม่สวยอยู่ข้างนอกค่ะ ค่ะคนต่อไปนะคะเด็กชายกฤตเมธตั้นจุนศรีป สอง โรงเรียนสหศึกษานะคะ ค่ะแล้วคนต่อไปนะคะเด็กชายณรงค์เดช คนต่อไปนะคะเด็กหญิงเมธินีพันธุรัตน์นะคะอยู่ป สี่ โรงเรียนศรีอภัยค่ะ คนต่อไปนะคะเด็กชายพรพิมลสิงห์พึงราชม สาม โรงเรียนศรีอภัยค่ะเป็นบุตรของคุณปราบยศสิงห์พึงราชค่ะ
ครับครบห้าท่านนะครับต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีสุทธินาถสุดยอดมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน